คำเตือนในเกมมีการกระตุกจิตกระชากใจ ไม่ใช่ละ และสวัสดีทุกคนทุกท่านครับ วันนี้เราก็มาอยู่กับเกม Horror Scope เฮ้ย Horror Scope อะไรล่ะ โอ้ย Horror Glove เกมแนวสยองขวัญ short story สั้นๆครับ เอาละเดี๋ยวเลือกภาษา ณ ค่ำคืนหนึ่ง เยี่ยม นี่จริงจังเลย ฉันต้องรีบแล้ว ฉันมีเวลาไม่กี่ชั่วโมงก่อนที่เธอจะกลับมา อะไร มึงจะเข้าไปไหน ฉันต้องหาความลับบางอย่างที่บ้านของเธอ ฮะ หาอะไร หาอะไรเนี่ย ใช่หาอะไร ตอนนี้เราก็มาอยู่หน้าประตูบ้านของเธอ เธอนี่คือใคร flashlight โอ้ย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  ปิดทำไมอ่ะ โอ้โห เปิดดีกว่า ดูเหมือนว่า เอ้า ล็อก ฉันรู้ว่าเธอซ่อนกุญแจไว้อยู่แถวๆนี้แหละ ซ่อนกุญแจไว้ที่ไหนนะอ๋อโอ้โห มึงซ่อนนี่ซะแบบ โอ้โห หาไม่เจอเลยอ่ะ เฮ้ยเอาละ เจอละ เอาละ อันนี้เปิด โอเค เปิดในช่อง และนี่คือกุญแจทางเข้า โอเคครับ ไปไปไป ซึบ มึงทำเสียงอย่างนั้นนะ ไปสำรวจข้างใน โอ้ย บรรยากาศชวนเราแล้ว วิ่งไปดีกว่าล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 าพื้นที่ส่วนบุคคลออกไปอาย กูจะออกอยู่หรอก เฮ้ย กูอยากจะออกอยู่หรอกครับ แต่ตอนนี้ฉันต้องไปหาอะไรบางอย่างที่นี่ อันนี้เหมือนจะเป็นกุญแจอีกอันหนึ่งนะครับ ใกล้ๆกับทางเข้า เหมือนว่า แต่ยังไม่รู้ว่าเป็นอะไรใส่ห้องไหนนะฮะ เอ๊ะ รู้สึกว่าเหมือนจะมีทางอีกทางหนึ่งนะครับ เข้าไปทางนี้ก่อน แล้วมึงเป็นใครให้ใครเขาเข้ามา มึงทำไมไม่มาตอนเช้า มึงมาตรงนี้ทำไม โอ้โห เฮ้ย โอ้ย หลอนไปหมดแล้ว เฮ้ย โอ้โห เสียงนกฮูกนกอีกากาเหว่า โอ้ย ฟักทองหมด โอ้ย หลอนเสียงก๊อกแก๊กก๊อกแก๊กก๊อกแก๊กอยู่นั่นแหละ ไม่ไหวแล้วนะ เฮ้ย ลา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  โอ้ย ดูเหมือนสัญลักษณ์ โอ้ย นี่ครับ นี่เหมือนจะเป็น อ๋อ ต้นฟักทอง เอาไว้ปลูก ที่ปลูกฟักทอง ที่เธอไว้ปลูก เธอไหนอ่ะ เธอไหนอ่ะ เหมือนกับว่าตอนนี้มี โอ้ เจอขวานครับ มันเหมือนจะเล็กไปสำหรับในการสับไม้นี้นะ เดี๋ยวเก็บไว้ก่อน โอเค อะไรนี้สารเคมีเหมือนสารเคมีหลายยี่ห้อเลย โอเค ตอนนี้เราเก็บขวานเก็บกุญแจไว้ โอ้ อะไรวะเนี่ย ไม่ได้ใช้มานานแล้ว เหมือนแบบขวานที่แบบ เคยเห็นแบบใส่พวกชายแบบชุดดำคลุมโม่งแล้วก็ถือไว้อย่างร้อนตอนนี้ก็จะเป็น อะไรเนี่ย ไม่มีอะไร เหี้ยอะไรวะเนี่ยอะไรวะเนี่ย โอ้ยเหมือนซากอะไรสักอย่างกระดูกอุ้ย อันนี้เหมือนจะเป็น กระดูกสัตว์อะไรสักอย่างนะฮะ คิดว่านะ เหมือนจะเป็นม้าหลายตัว ม้าเหรอ กระดูกม้า ตอนนี้แล้วก็ หลังจากการหายตัวไปของเด็กๆหลายคนโดยไม่ทราบเบาะแสนี้นะครับ แล้วก็มีเรื่องที่แบบแปลกจริงๆก็คือไม่เจอใครสักคนเลยที่หายตัวไปว้ามีบางสิ่งอยู่ใต้หนังสือพิมพ์ กุญแจอีกแล้ว ประตูลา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  ฉันควรระวังใคร โอเค ข้างนอกควรระวังกว่านี้โอเค ฉันควรจะปิดแฟลชและก็ใจเย็นกว่านี้ โอ้ย นี่เหมือนจะเป็น <laughs> ปั๊มน้ำเปิดไงวะ เปิดดิ ปึ๊กปึ๊กเปิด ไม่มีอะไรเกิดขึ้น โอเคปึ๊บ เหมือนอะไรหายไปฟิวเหรอต้องใส่ฟิวเหรอ บางสิ่งที่หายไป โอเค อย่านะ อย่า เฮ้ย สันตีนเลย <laughs> เล่นกูแล้ว <laughs> มันเล่นกูแล้วครับ โอเคเข้าไปข้างในบ้าน เขาบอกว่าอุ้ยอะไรอ่ะอ๋อ ไอตัว ข้างบนนั้นเหมือนจะทำให้ฉันกลัวตลอดเวลาเฮ้ย โอ้ยป่องควัน มาผ่าแล้วตอนนี้ <laughs> มึงก่อนเนาะโอ้อันนี้จะเป็นบ้านนะครับ ดูเหมือนว่าจะเป็นบ้าน ข้างในจ้าเอ๋โอ้ยไม่เอาดิมึงอย่าไปส่องกระจกอย่างนั้นสิ มึงอย่าทำอย่างนั้นสิ กฎของการดูหนังผีมึงรู้จักหรือเปล่า มึงอย่าไปส่องกระจกอย่างนั้น หนังสือพิมพ์แล้วมีข่าวนัก เด็ก4 คนหายไปเหรอ อะไรเนี่ยโอ้ยรูปถ่าย โอ้ยใครมันมาเขียนซะหลอนเลยเนี่ย อุ้ย <laughs> ไม่อยากเข้าใกล้หน้าต่างเลย เฮ้ยเฮ้ยอะไรอ่ะอุ้ย เฮ้ย เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย กูต้องเข้าบ้านกูต้องเข้าบ้านกูจะเข้าบ้านแล้วกูจะไปแล้ว บ้านอยู่ไหน กูจะไปบ้านกูจะวิ่งไปบ้านกูจะวิ่งไปบ้าน บ้านอยู่ไหน บ้าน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  เอ้ามึงจะเคาะประตูทำไมล่ะเนี่ยมึงจะเคาะประตูทำไมเธอมาอยู่บ้านอะไรเนี่ยโอ้ยมึงจะมาเคาะอะไรตอนนี้กูไปแล้วประตูเอาล็อกอีกล็อกอีกเดี๋ยวหากุญแจก่อนนะอันนี้กุญแจได้ เฮ้ยอะไรอะอย่าพึ่งอย่าพึ่งอย่าพึ่งเอาใช้ได้เข้าไปเข้าไปเข้าไปดิมึงเข้าไปดิมึงเข้าไป ปิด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  ถ้ากูปิดแล้วไอตัวอยู่ในบ้านแม่งไม่เยอะกว่าเหรอ อุ้ย เฮ้ยดูเหมือนจะเป็นสัญลักษณ์ที่ใครวาดไว้นะครับ ในเมืองนี้เหมือนจะแบบ อ๋อคล้ายๆกับสัญลักษณ์ของแม่มดที่มาพบปะกัน เหมือนเป็นแบบเอาเลือดคนมาวาดเหรอไหนดูดิ อันนี้ อันนี้ อันนี้เอ้ยมึงอย่าทำอย่างนั้นสิไม่เอาอย่างนั้นสิ หนังสืออะไรสักอย่าง shelter โอเค medical ยา ศึกษามนุษย์อ่ะ คำแนะนำการเลี้ยงเด็กอ่ะ โอเคไม่มีอะไรมาก เรื่องราวของซาเลม อย่าหันหลังอย่าหันหลังอย่าหันหลัง โอ้ยโอ้ย อุ้ยอันนี้จะเป็นอะไรผ้า อ๋อ save ละมันจะเป็นโอ้ย แก๊กแก๊กก็แก๊กอยู่นั่นแหละ ในช่วงซัมเมอร์มีเด็ก4 คนหายตัวไป แล้วก็ ฉันก็ได้อยู่บ้านใน ตอนนั้นฉันไม่ได้อยู่บ้านในคืนฮาโลวีนหนังสือโอเคไม่มีอะไร ขนมอะไรอ่ะ เหมือนจะเป็น ขนมเหรอเก็บไว้โอเคเอ้ย กดข้อแรกอย่าหันหลัง <laughs> อย่าหันหลังตอนที่ค้นหาอะไรอยู่ ลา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  อย่าค้นหาอะไรอยู่นะ มันเป็นโกรธ ไม่ใช่ที่ใส่อะไรที่ใส่ เหมือนอะไรสักอย่าง เตาผิงไฟ อันนี้ก็จะเป็นโต๊ะเล็กๆโต๊ะไม้เล็กๆอุ้ยเสียงลม โอ้โหทำกูหลอน นี่เหมือนจะเป็น หนังสืออะไรบางอย่างแต่ฉัน อ๋อไปหยิบอ่านไม่ได้ฉันตัวเตี้ยอุ้ยมึงเป็นใครเนี่ยมึงเด็กน้อยเหรอเนี่ยโอ้ยโอ้ยตำราอะไรเนี่ย น่ากลัวมาก ฉันรู้สึกว่าเหมือนเชื่อมอะไรกับสถานที่นี้อ๋อ มันมีบางอย่างกับสถานที่นี้นะครับ ทีวี เฮ้ยเฮ้ยอะไรอ่ะ ทำไมสั่นอีกแล้ว ทำไมสั่นอีกแล้ว เฮ้ยเฮ้ย เฮ้ย ทำไร ฉันคิดว่ามันใช้ไม่ได้แล้วมันดูเก่ามากแล้ว โอเค <laughs> มึงจะมาอีกแล้วเหรอ มึงจะมาอีกแล้วเหรอโอ้โหโอ้โหทำสัญญากับปีศาจเอาละต่อไปนี้ก็ กุญแจ อะไรอะมันมาอีกแล้วเหรอเฮ้ย กูว่ากูต้อง เฮ้ยเราเดมา อันนี้ได้ไหม อ้าวฉันไม่รู้ว่าจะทำยังไง ดูเหมือนว่าเราต้องไปหากุญแจนะ เฮ้ย ข้างหลังภาพไม่ใช่อุ้ยโอ้โห ตัวยังหมดเลยทะลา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 โอ้ย ดวงตาของฉันนั้นมืดมิด ชีวิตของฉันทำไมจึงมาเป็นอย่างนี้ ให้คุณเปิดประตูไว้หรือเปล่า อ๋อด้านนอกไม่ใช่ข้างด้านใน โอ้ย ต้องหารอบๆครับ เฮ้ยไปหารอบๆบ้านทำไมล่ะ กูจะไม่ไป <laughs> กูจะไม่ไป เอ๊ ดูเหมือนว่า อุ้ย นี่ไง อุ้ย เรื่องราวความลับของ อ๋อ เปิดดูไป อุ้ยเฮ้ย เลือด เลือดใคร เลือดใครผมถามว่าเลือดใครอย่า กูต้องไปดูใช่ไหมเนี่ย โอ้ย ขอให้เป็นเลือดสัตว์เลือดนะ ลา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 โอ้ยอย่าล็อกประตูอย่าล็อกประตูเหมือนมีอะไรข้างใน ท่านลาลาสวัสดีจ้าโอ้ยโอ้ยกูเป็นอะไรเนี่ยชอบเปิดหน้าต่าง โอ้ยเก้าอี้ม้าเก้าอี้ไม้ อุ้ย เหมือนสับอะไรสักอย่าง มันเป็น เหมือนจะเป็น ม้าหรือเปล่าครับเนี่ย พวกนี้มันฆ่าม้านะนี่เป็นถังแก๊ส กินแล้วล้างจานบ้างนะโอ้โหสกปรกกันจังเลยเนี่ย เอ้ย โอ้ได้ขนมอีกแล้วอ่ะ มีขนมอีกแล้วอ่ะโอ้โห ได้เยอะจังเลยขนมอ่ะ อยากได้เหลือเกินเนี่ยขนม รูปมันมีดวงตาอยู่ เฮ้ยจ้องตลอดเวลาเลยอะไรเนี่ยแชมเปญเหรอสกปรกเหลือเกินบ้านนี้โอ้โหอะไรอะไร เฮ้ยอะไรอะไรมันมืดปะ ผมรู้ทิกแล้วผมรู้ ปิดไฟเวลารู้สึกว่าอาการไม่ค่อยดีต้องปิดไฟ flashlight อุ้ย อุ้ย รูปหนังสือฟักทองอาหาร อะไร เฮ้ย อะไรอ่ะ เดี๋ยวหนังสือเหมือนว่าการใช้กระดูก ตำรา คนหรืออะไร มึงอย่าขยับนะอุ้ยนี่ไง ถังไว้ใส่ ตอนนี้ เหมือนตรงนี้เหมือนจะไม่มีอะไรนะครับ ไม่มีอะไรจริงๆอ่ะ มันไม่ขึ้นอะไรให้ เป็นพวกอาหารกระป๋องมีอะไรอุ้ยมึงอย่าหั่นเยอะสิ หั่นเยอะแล้วหรอนะอ๋อโต๊ะกินข้าว อันนี้ก็จะเป็นโต๊ะกินข้าวล้างจานอุ้ยเครื่องใน อ่ะมันเป็นเครื่องในม้าแน่เลยอ๋ออันนี้เป็น เรื่องราวของซาเลมโอเค โอ้โห สมองแล้วนะอ๋อในคืนฮาโลวีนล้างบ้างนั่นน่ะจานน่ะ เฮ้ยคืนพระจันทร์เต็มดวง พวกแม่มดก็จะมาฉลองกัน ด้วยอาหารดิบอาหารสดเลือด เขามาฉลองด้วยกันบ่อยๆโอเคทีนี้ก็ ไอ Hansel and Gretel อ๋อเรื่องนี้ผมเคยดูนะครับ Hansel Gretel ล่าแม่มด เหมือนเดิมไม่มีอะไร เก้าอี้จะใหญ่ไปไหนเนี่ยผมว่าหัวหน้าเผ่าอยู่ตรงนี้นั่งตรงเนี้ย <laughs> ลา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  เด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  โอ้ยไม่เอาดีกว่าอย่าเลยอย่าลองของ เฮ้ยมีลิฟต์ด้วยเหรอ ไปครับฉันต้องขึ้นไปข้างบนนี้อ๋อไปยังไงอะ ไปไงอะ เอาแต่มันเสียบไม่ได้นี่หว่า <laughs> ไม่ใช่ เอาขวานไปสับคงไม่ใช่แหละ ตอนนี้ไม่มีกุญแจต้องไปข้างนอก ลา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  ต้องไปดูข้างนอกครับ ไปหากุญแจดู เสียทางซ้ายอะไรวะน่ะ เฮ้ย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  หรือเปล่า เฮ้ยเหมือนว่าจะมีฝั่งนู้น เหมือนจะมีแท้งน้ำนะครับ อยู่ข้างบน อ๋อ ถุงมือ ฉันเอาไปเอง นี่ไงกุญแจ เจอแล้ว ผมเจอกุญแจบางอย่าง เอ้า เอ้า ล่วง เอ้าจะเก็บไงอ่ะ ดึงมันมาดึงมันมาเหมือนบางอย่างมันติด ฉันว่าฉันจัดการได้นะ คัดใช้ โอ้ยไม่ใช่มัวละ โอ้ฉันต้องไป water pump ก่อนที่จะคัด อ๋อไปปั๊มน้ำ ขยับไม่ได้เหมือนติด บางอย่าง ไปปั๊มน้ำเหรอ โอ้ย มันมาอีกแล้ว โอ้ยโอ้ยเห็นอะไรไหม โอ้ย เออ อะไรอ่ะ เปิดปั๊มน้ำเปิดปั๊มโอ้ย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  โอ้ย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  โอ้ยเนาะ โอ้ไอ้นรกเอ้ย ไอ้นรกเอ้ย เห็นอะไรไหม <laughs> คุณเห็นอะไรไหมตรงนั้น ไม่ได้นะ ต้องกลับไปปิด อุ้ยอุ้ยอุ้ย กูโดนอีกแล้ว โอ้ย เอวิ่งดิเอวิ่งเอวิ่ง โอ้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 เอาละครับ มันจะไปเอาถุงมือมานะครับ ถุงมือ เจอนี่ไงล้วงเจอแล้วครับ ย่านี่ไง คิดว่าฉัน ได้อะไรขึ้นมาโอ้เป็นกุญแจ เป็นกุญแจครับ ตอนนี้เราได้กุญแจมาแล้วครับ น่าจะไปไขลิฟต์นี้ได้ครับ ไขลิฟต์นี้ได้ นั่นไง เยี่ยมครับ เฮ้ โอเค อุ้ยอะไรอะ อะไรอะ มันก๊อกแก๊กก๊อกแก๊กอะไร ฮะ กูควรจะเปิดดีไหมอะ เฮ้ย เห็นอะไรไหม ทุกคน ลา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  โอ้โห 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 โอ้กู ให้กูไปยังไงดีอ่ะ